เขาเขียนให้ยังไงนะลุง
คือ วันเสาร์เมื่อวานแกวันเป็นวันหยุดเนาะ
ค่ะ
ก็ แกก็ไปกับตาตลอดแหละไปสวน ก็ ประมาณเที่ยง พอดีเที่ยง เดี๋ยวจะเขียนเลขเบอร์ให้ตา เพราะว่า ตาก็ แล้วแต่เอง ตอนตาไปดูเขาไม่เขียนเขาว่าแต่ก่อนเขาเขียนลงในดิน
อันนี้เขาเขียนลงอะไรนะ
แต่ก่อนเขาเขียนลงในดินเลขเหมือนกันเลยแต่ว่า มันมีลมนะเพราะว่ามันหน้าหนาวอ่ะ
อ๋อลมพัดไป
ก็มัน พัดไป
เลยไม่มีเห็นตัวเลข
มันลบตัวเลขก็เลยเขาบอกว่าตาไปตัดลังให้หนูหน่อยครับ
ตัดลัง
ครับตัดลังนี่กระดาษลัง
ตัดกระดาษลัง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
วันนี้ก็มาตามแนวทางของน้องแอนฟิวเนาะ
ครับ
ค่ะ หายไปนานนะลุงเนาะยังไม่ได้เขียน
โอ้ยเขาเป็นไข้ไม่สบายอ่ะ
จ้าสวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวยๆ
สวย
สวัสดีครับนะครับน้องแอนฟิวหายป่วยยังครับ
นะ
ยัง
นะฮะยังตลอดเลยเนี่ยเนาะ
ปวดแต่ขา
โอ้ยปวดแต่ขาบ่ลูกไหนปวดขาฝั่งไหน
อุ้ย ขี่รถเข็น
ขี่รถเข็น
น้องเขียนให้หรือยังคะลุง
เขียนให้แล้วครับนี่
น้องเขียนให้แล้วเนาะ
รถบัส
ไหนที่เขียนให้ตา
ไหนที่เขียนให้ตาตัวไหน
ไหนไหนไหนตัวนี้บอกไหน
นี่
ตัวนี้นะ
พี่นัทมาจอนี่เลยพี่นัทคุยกับคุณลุงนิดนึงก่อนคือให้ดูแล้วเมื่อกี้แป๊บนึงเนาะ
ครับ
ค่ะน้องเขาเขียนให้ยังไงนะลุง
คือ วันเสาร์เมื่อวานแกวันเป็นวันหยุดเนาะ
ค่ะ
ก็ แกก็ไปกับตาตลอดแหละไปสวน ก็ ประมาณเที่ยง พอดีเที่ยง เดี๋ยวจะเขียนเลขเบอร์ให้ตา เพราะว่า ตาก็ แล้วแต่เอง ตอนตาไปดูเขาไม่เขียนเขาว่าแต่ก่อนเขาเขียนลงในดิน
อันนี้เขาเขียนลงอะไรนะ
แต่ก่อนเขาเขียนลงในดินเลขเหมือนกันเลยแต่ว่า มันมีลมนะเพราะว่ามันหน้าหนาวอ่ะ
อ๋อลมพัดไปเลยไม่มีเห็นตัวเลข
ก็มัน พัดไป มันลบตัวเลขก็เลยเขาบอกว่าตาไปตัดลังให้หนูหน่อยครับ
ตัดลัง
ครับ
ตัดกระดาษลังอ๋อกระดาษลัง
ตัดลังนี่กระดาษลังนี่ ตาก็ตัดกระดาษลังแล้วก็ ให้แกอยู่ข้างล่างตาอยู่บนกระท่อมพอตัดให้ปุ๊บ
ค่ะ
แกก็ไปนั่งเขียนคนเดียวตาไปอยู่ด้วยเขาไม่เขียนนะ
อืม
เขาลังเลลังเลเขาคิด เหมือนกับอะไรเข้าสิงเขานะเข้าสิงเนี่ย
อืม
ตายืนอยู่ เขาไม่เขียน เขาก็นั่งอยู่นั่นแหละถือกระดาษดังนี่เลย
หรือว่าเขาจะใช้พลังบ่
นั่นแหละตาก็ไม่ทราบนะพอดีตาขึ้นไป บนกระท่อม ไปหน้าประตูกระท่อมพอดี อีกสักพักเห็นเขา เขียน หลักนี้ก่อน
ไหนอันไหน
612
อ๋อไหนดู
ถ้า 912ก็ได้เพราะว่า เลขนี่เป็นตัวเลขอันนี้เราเขียนให้ชัดเฉยๆครับอันนี้
อ๋ออันนี้ให้คุณลุงโชว์ก่อนเนาะ ตัวไหนที่เขาเขียนให้ก่อน
นี่เขาเขียนในปากกา9ก็ได้6ก็ได้1โอ้6หรือ9 6 1 2ถ้าตีเป็น9 9 1 2เนาะ
อันนี้คือเขาเขียนตรงนี้บ่
ครับเขียนตรงนี้นี่
ที่มันไม่ชัดเนาะ
ลายมือเขานะนี่
อ๋อลายมือเขาแต่อันนี้คุณลุงเขียนเอาปากกาเมจิกเขียนให้มันชัด
ลายมือเอ็นฟิล เขียนให้มันชัดนี่ตัวนี้ตัวใหญ่
อืม
นี่เอาแน่ๆก็เลขเขาเขียนในปากกามัน
อืม หกกลับเนาะ
ขับ6กลับ
เป็นเลขหกกลับเด้อนะคะท่านผู้ชม
ถ้าเรามองฝั่งนี้มันก็912เนาะ
จ้ะ
แต่ถ้ามองอย่างนี้มันก็612
612 912เนาะ
ครับ
อ่ะประมาณนี้
แล้วก็
ไหนตัวไหนอีกลุงทีนี้เขาเขียนให้
อีกแผ่นหนึ่งเขาก็ยกมาเขียนหมด
ครับ
083บางคนเขามองว่า0855แต่ตาว่า มันมีหัวอย่างนี้มันน่าจะ0833เนาะ ก็เลยเอาตามนี้แหละตามเลขเขา
อืม จ้ะอันนี้เขาเขียนเนาะ
แล้วก็ ครับอันนี้เป็นเลขที่เขาเขียนแล้วตาเอาลิควิดมาเขียนให้มันตัวใหญ่
เมจิก
เมจิกเมจิก
อันนี้ลายมือเขาเนาะ
ลายมือเขานี่
0833ถ้ามองอีกทีก็เป็น 5 ก็ได้เนาะ
ลายมือเด็กมันอย่างนี้แหละ ครับ855ก็ได้นะมันมี
อืม อันนี้ลุงเขียนให้ชัด
ครับ
เขียนให้ชัดก็เลย0833ประมาณนี้เนาะ
ครับ ก็ตามเขียนตามแนวทางเขาแหละที่เขาเขียนก่อน
ค่ะ ค่ะ
ก็
นี่เด้อนะคะของน้องเอ็นฟิล
ลุงก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะ
นี่ จะมาไหม
มาหรือไม่มา
เราก็ไม่รู้
เขาเด็กเขาเขียนเอง
จ้ะ
ดูลายมือรู้แหละ
0833เนาะแต่ลุงเขียนให้มันชัดขึ้นให้มองเห็นชัดขึ้นนะคะท่านผู้ชม
ครับ ชัดขึ้นครับให้มองชัดขึ้นเอาไปพิจารณาดู
จ้ะ เอาไปเป็นแนวทางนะ
ครับ
นะคะท่านผู้ชมเนาะ
ครับเขาก็เขียนให้ทุกงวดนั่นแหละ
เพราะว่า จ้ะเขาให้ทุกงวดถูกทุกงวด
หลานเพราะว่าเสาร์อาทิตย์แกก็ไปเล่นกับตาตลอดในสวน
ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยเด้อนะคะ
ตาถามเขาเขียนแล้วตาหนูเขียนเลขเบอร์ให้แล้วนะมันจะถูกไหมล่ะตาถาม
อืม
เขาว่ามันจะออกตาถามว่ามันจะออกไหมล่ะออกเลยตานี่ ออกทั้งคู่เลยออกทั้งสองใบเขาว่า
ออกทั้งสองใบ
ครับอันนี้แนวทางเขาพูดลุงก็เก็บเอาไว้อย่างเงี้ยนะ
อืม อืม
แต่ไม่รู้ว่าออกไม่ออกก็เด็ก เนาะ
ใช่
เด็กมันพูดยังไงก็ได้คือตามแนวทางเขาเขียนให้แล้วเขาก็พูดตามนั้น
จ้ะเขาคิดยังไงเขาก็พูดอย่างนั้นแหละ
ครับ
อืม
บางทีเขาอาจจะมีอะไรในตัวเขาก็ไม่รู้เราไม่รู้
แต่เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องพลังจิตใช่ไหม
ไม่ได้พูดงวดนี้ไม่ได้พูดเพราะว่าเขาเคยพูดมาสองงวดแล้วเนาะ
อ๋องวดนี้ไม่ได้พูดเนาะ จ้ะ
สองงวดแล้วบางที
แต่ทีนี้ตอนที่เขาจะเขียนเขาก็
คิด
คิดก่อน
นานเป็น5 นาทีอะ
คิดก่อนเนาะ
ถ้าลุงอยู่ใกล้ยืน ดูเขาไม่เขียนลุงขึ้นไปนั่ง
อืม
บนห้องในครัว
จ้ะ
ในหน้าประตูเขาอยู่ข้างล่าง
อืม
เขาก็เลยเขียนคิดตั้งนานเห็นเขียน เขาเขียนอันดับแรกลุง แอบดูเขาเขียนหลักสองก่อน
อืม
แล้วก็มาหนึ่งก็เขียนถอยหลังนะ
เขียนถอยหลังบ่
ครับเขียนถอยหลังหลักสองก่อนแล้วก็หนึ่งแล้วก็หก
โอ้เขียนถอยหลัง เขียนถอยหลัง
แต่นี้เขาเขียนเป็นแนวทางอันนี้ศูนย์เขาเขียนกลมๆก่อนเขาว่า ศูนย์กลมๆเขาว่า8 3 3
เขาพูดด้วยไหมลุง
เขาพูด
อืมลุงแอบดูใช่ไหม
แอบดูว่า33ลายมือเอ็นพิว
จ้ะ
นี่0833อันนี้เพียงแต่แนวทางลุงมาเขียนให้เลขใหญ่
อันนี้ จ้ะ อันนี้คือ เขาเขียนถอยหลังเลข 2ก่อนแล้วก็เลข1
ครับเขียนถอยหลัง ครับแต่อันนี้เขียนตามแนวถูกต้อง
ตามแนวเลย
ครับตามแนว
โอ้โฮ
0 0 0 เรียงหน้าเลย
0833 เลย
แล้วก็ 8 3 3ดูอ่ะนี่
อืม ค่ะ
แนวทางเขาเขียนนี่ แล้วลุงมาเอามา เขียนซ้ำให้มันชัดมากให้คนเขาดูนะ
ค่ะเพราะว่าเขาดูไม่เห็นเนาะ
ครับ ก็แนวทางแบบนี้
ตามที่เขาเขียนให้
ครับ
ตามที่เขาพูด
ครับ
แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะบอกให้เขาเขียนแต่เขาป่วยไปนานเนาะลุงเนาะ
อาทิตย์หนึ่ง
ป่วยไปอาทิตย์กว่าๆแหละค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ โดนสองเข็ม
โดน2เข็มถึงดีขึ้นนะคะแต่ตอนนี้น้ำมูกก็ยังไหลอยู่นะลุงเนาะ
ถึงได้ดีขึ้น ครับครับ
น้องเอ็นฟิลนะคะ
เพราะว่ามัน
ก็ถือว่าน้องน่ะยังเขียนให้เหมือนเดิมโดยที่เราไม่ได้บังคับไม่ได้บอกนะคะ
ครับ
ให้เขาเขียนเขาเขียนให้เอง แอดมินย้ำเสมอว่าถ้า น้องแอนฟิลเขียนให้ด้วยตัวที่เขา เขียนให้เองเนี่ย คือจะแม่นนะ
ครับ
แอดมินมณีสังเกตดูว่าแม่นแต่ถ้าคนอื่นไปถามเนี่ยเขาจะเขียนให้มั่วไปเลย นะคะไม่ต้องถาม
ใช่ใช่
ไม่ต้องถามก็คือ
ไปบอกบังคับให้เขาเขียนเขาเขียนมั่วแหละเด็ก
จริง บางคนไปทำหน้าสงสารเนาะ
ครับ
ว่าเขียนให้น้อยน่าสงสารเขาก็เขียนให้นะลุงเพราะว่าเขาเป็นเด็ก
ครับ
ผิดถูกเขาก็ไม่รู้หรอกเขาก็เขียนมั่วไปอย่างนั้นแหละแต่ที่แน่ๆนะคะ ท่านผู้ชม FC ก็อาจจะสังเกตเห็นเหมือนกันกับแอดมินีกับคุณตา ถ้าเขาเขียนให้เองเลขจะแม่นใช่ไหมลุง
ครับ
เลขมันจะแม่นนะคะท่านผู้ชมนะคะแต่
แม่น
เข้ามาแล้ว14งวดติด งวดนี้เป็นงวดที่
งวดนี้เป็นงวด15
15นะคะงวดวันที่1ธันวาคม2566นะคะเป็นงวดที่15เข้ามา14งวดติดๆมารอลุ้นงวดที่15นะคะจะเป็นยังไง